นิยายเรื่อง Baby I Love You เดือนละแสน แฟนหลอกๆ ตอนที่ 17 คุณไอซ์ฉันขอเล่นอันนั้น โซล่าชี้ไปที่ลูกบอลยักษ์ที่ถูกยกขึ้นข้างๆล่องแก่ง ผู้ดูแลและนักเรียนต่างชอบอกชอบใจ จับบันไดหาช่องทางเข้าลูกบอล ไอซ์มองหน้าโซล่าที่ดูสนใจและตื่นเต้น ไปสิ ฉันรอด้านล่างนะ เอาให้สุดเหวี่ยงไปเลย ไอซ์บอกพร้อมจับมือเธอพาเข้าลูกบอลใหญ่ ก่อนใส่น้ำลงไปด้านในเล็กน้อย แล้วปิดช่องด้วยลูกบอลอันเล็กที่เข้าช่องพอดีอย่างแน่นหนา ลูกบอลถูกเลื่อนมาอย่างแท่นประจำฐาน โดยฝีมือของไอซ์และพวกเด็กที่อยากดู ชีวิตฉันนี่มันแจ่มแจ้งดีจริงไอ้ โซล่าพึมพำกะจะเดินดิ่งลงไปด้านล่าง แต่เดินมาแค่3ก้าว เธอก็ล้มลงไปกลิ้งอยู่กับน้ำ ลูกบอลกลิ้งลงมาด้านล่าง ไอซ์วิ่งลงมาหาพีที่ถ่ายรูปให้ บอลใหญ่หยุดลงอยู่ที่พื้น คนดูแลหมุนลูกบอลก่อนผลักบอลเล็กออก เทน้ำ แล้วให้โซล่าออกมา เธอบิดเสื้อที่เปียกชื้น เดินขึ้นไปด้านบนสลัดผมที่เปียกโชกด้วยความมึน แล้วจึงเดินมาหาไอซ์กับพีตรงทางแยก เป็นไง พอใจยัง ไอซ์มองโซล่าบิดเสื้อ สุดยอด สนุกมาก ไปไหนต่อ โซล่าสะบัดหัวใส่ไอซ์ เขาผลักหัวเธอออก เดี๋ยวเป็นหวัดนะครับ มีผ้าขนหนูอยู่ในรถ เดี๋ยวผมไปเอามาให้ พีบอกจบก็แยกตัวเดินออกไป โซล่าเดินตีคู่กับไอซ์ แวะนั่งกระเช้าลอยฟ้า เพื่อลงไปด้านล่างโดยไม่ต้องเดิน อากาศเย็นจนเธอต้องกอดแขนตัวเอง เธอเหล่มองไอซ์ที่มองวิวอย่างสบายใจ ผู้ชายอะไร ดูดีตั้งแต่เช้า ผมยังเป็นทรงอยู่อีก โซล่าเขี่ยผมไอซ์ เขาค่อยๆหันมองช้าๆ จนเธอต้องหยุด แล้วชักมือกลับยิ้มแย่ๆ ส่งกลับเพื่อกลบเกลื่อน ยายขี้เร ไอยื่นมือหยิกแก้มเธอที่ทำหน้าบูด ชิ หาภรรยาในอนาคตที่สวยกว่าฉันละกัน ฉันนี่โชคดีนะ ได้ควงคนหล่อชั่วคราว ขนาดนั้นเลย ปกติฉันเองก็เจอแต่ผู้หญิงที่เพียบพร้อม ผิดจากเธอที่ดูขาดแคลนต่างกันเยอะ ฉันจะถือว่ามันแรงนะ แต่ให้อภัย ปีหน้าฉันจะลงสอบปลัดดีไหมนะ ถ้าสอบติดแล้วใครจะมาเป็นแฟนฉัน แหม ตอนนั้นคุณก็คงแต่งงานแล้วล่ะ เฮ้ย อากาศเย็นเป็นบ้า โซล่ากางมือรับลมก่อนที่กระเช้าจะลงเทียบท่า พีที่ยืนรออยู่ ยื่นผ้าขนหนูให้ทั้งสอง ทั้งสองคนรีบเช็ดหัวเช็ดตัว แล้วนำผ้าขนหนูมาห่มตัว ก่อนเดินตามกันไปที่ลานกว้างใกล้ลานจอดรถ โซล่าหยุดกึก จับแขนพีกับไอซ์ให้หยุดยืน ทั้งสามมองเห็นพวกนักเรียนนั่งเครื่องโยกกระทิง ที่แต่ละคนตกแล้วตกอีก ไม่มีใครพิชิตได้ เอานะครับ ตกไปแล้วอีกหนึ่งลาย ใครจะเป็นผู้กล้าขึ้นมาอีกบ้าง เจ้าหน้าที่ประจำเครื่องเล่นเป่าประกาศออกใหม่ ก่อนเหลือบมองโซล่าที่ทำท่าทางสนใจ เจอแล้วครับ สนใจเล่นไหมครับ เขาเดินมาหาโซล่าที่เบิกตาตกใจ ตกแน่ๆ คุณไอเล่นให้หน่อยสิ โซล่าหันมาบอกไอฮะ จะบ้าหรือไง เขาร้องเสียงหลงจนพีหัวเราะในลำคอ โซล่าไม่ฟังเสียง ทั้งผลักทั้งดันเขาให้เดินเข้าไปที่บ่อกระทิง สู้ๆนะคุณไอซ์ถ้าคุณทำได้ ฉันจะทำอาหารให้คุณทาน โซล่าส่งไอซ์ขึ้นหลังกระทิง เขาขึ้นไปด้วยความจำนน พร้อมถอนหายใจยาวเกาะหลังกระทิง นักเรียนชายหัวเราะชอบอกชอบใจ เช่นเดียวกับโซล่าที่หัวเราะพร้อมเชียร์ แรงหมุนโยกไปโยกมาจนหน้าปวดหัว ทำไอซ์พลาดท่าตก <laughs> คุณไอซ์เป็นไงบ้าง โซล่าเดินเข้าไปหาช่วยจับแขนเขาลุกขึ้น เธอน่าจะลองดูบ้างนะ ไอซ์กระตุกยิ้ม คว้ามือโซล่าที่เบิกตาโตตกใจ ก่อนโดนอุ้มไปขึ้นหลังกระทิง อ้ายคุณไอซ์อ้าย โซล่านั่งกอดกระทิงหลับตาปี ไอซ์ยืนหัวเราะอยู่ข้างพี การดีดโยกตัวของกระทิงทำโซล่ายึดหลักไว้ไม่อยู่ กลิ้งตกนั่งหน้าหงอยคอเคล็ด จนไอซ์กับพีต้องลากกลับขึ้นรถ โซล่านั่งอยู่ด้านหลังเพื่อชมวิว ก่อนเปิดดูภาพในกล้องที่พีได้ถ่ายไว้ คุณพีถ่ายไว้ด้วยหรอคะ ตอนฉันอยู่ในบอล ครับ ถ่ายไว้ให้คุณทั้งคู่เป็นที่ระลึก พีขับรถออกจากรีสอร์ทแอดเวนเจอร์ กว่าจะถึงก็เล่นสะดึก ทำเอาหนุ่มสาวแฟนปลอมๆ นอนเอาหัวชนกันด้วยความเหนื่อยอยู่บนเตียงยันเช้า ก่อนลุกขึ้นทำภารกิจของใครของมัน ไอซ์เดินออกมาดูผลองุ่นหลังบูรณะ เอาผ้าคลุมพลาสติกออก มองผลองุ่นโตเต็มที่พวงใหญ่สมบูรณ์ พี่ถลกแขนเสื้อห้อยหมวกไว้ด้านหลังลุกชาวไร่ เขาได้สลัดคราบผู้จัดการบริษัทจนหมดสิ้น พี่กำลังยืนคุยอยู่กับคนงานข้างๆไอซ์ที่ถือกรรไกรตัดผลองุ่นเตรียมออกจำหน่าย เป็นไงครับ ผมว่าไร่ดีขึ้นเยอะทีเดียว พอที่จะเข้าประกวดได้ วันนี้ผมจะส่งชื่อไร่เข้าประกวด พี่หันมาถามไอซ์ที่ชิมองุ่นก่อนวางไว้ในตะกร้าที่คนงานยกมาให้ ก็ดี คุณให้คนงานหญิงไปตามโซล่ามาที เธอต้องดีใจแน่ที่ผลองุ่นสมบูรณ์แบบ ไอซ์ฉีกยิ้มบอกเขา ได้ครับ รอสักครู่ พี่เดินไปเรียกคนงานหญิงทันที ไอซ์มองผลองุ่นด้วยรอยยิ้ม และมองดูรอบไร่ที่ดูดีกว่าเก่า โซล่าเดินออกมาจากห้องน้ำสวมเสื้อกล้ามมีเสื้อบางตัวใหญ่คอกว้างคลุมทับกางเกงยีนขาสั้นมัดผมรวบไว้ด้านข้างทำลอนเล็กๆปัดผมหน้าม้าอมยิ้มเข้ามาที่เตียงนอนก่อนเห็นเสื้อผ้าตัวเองถูกกองอยู่ด้านล่างเธอนั่งลงเก็บเสื้อผ้าโยนไว้บนเตียงขาเรียวขาวนวลผ่องยืนอยู่ตรงหน้าโซล่าเธอเงยหน้ามองก่อนยืนขึ้นสาวผมลอนใหญ่สวมหมวกอันใหญ่สวมชุดรัดรูปคอกว้างสั้นเหนือเข่าดวงตาเฉียบคมริมฝีปากแดงจัดจ้านเลิกคิ้วมองเหยียดโซล่าคนใช้ใหม่สินะแต่งตัวดีเนี่ยมานานหรือยังช่วยเอาชุดสกปรกพวกนี้ไปเผาที ฉันไม่ใช่คนใช้แล้วนั่นก็เสื้อผ้าฉันคุณเป็นใครโซล่ามองเขม็งไม่พอใจ